รายกระหม่อมฉันมินทราได้เกิดมาเป็นสายเลือดของเสด็จพ่อโลกนารายณ์ก็ถือว่าไม่เสียชาติเกิดแล้วละพะยะค่ะกระหม่อมฉันมินทรา หาได้มีเรื่องกังวลใจไม่ แต่เพียงแค่กระหม่อมฉันมินทรานั้น อดที่จะน้อยเนื้อต่ำใจไม่ได้ ที่ทั้งชีวิตนี้ของกระหม่อมฉันมินทรา ไม่เคยได้สัมผัส ไม่เคยได้รับไออุ่น จากอกผู้ที่เป็นแม่เลยแม้แต่ครั้งเดียว กระหม่อมฉันบุญวาสนาน้อย เสด็จแม่ต้องมาด่วนจากกระหม่อมฉันไปตั้งแต่ครั้งที่ยังเยาว์พระชนสา และกระหม่อมฉันมินทรา ก็ไม่เคย ที่จะถามถึงสาเหตุ ว่าเพราะเหตุใดทำไมเสด็จแม่จึงต้องมาจากกระหม่อมฉันไป หากแม้นว่าวันนี้ลูกมินทรา จะทูลถามต่อเสด็จพ่อ เสด็จพ่อจะเล่าให้กระหม่อมฉันฟังได้หรือเปล่าพะยะค่ะ ว่าเสด็จแม่จากกระหม่อมฉันไปเพราะเหตุใดพะยะค่ะ
กูก็กำลังเรียกน้ำตา
ขอบคุณครับ
มึงสองคนก็เดินตัดน้ำตากูไปอีก
ใคร
รับรางวัลนะสิขอบคุณครับ
ครับ ครบแล้วครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัลที่มอบให้กับดาวตลกของเราทั้งสองนะครับ
ไปทางอื่นที่
ขอเวลากันสักนิดหนึ่งครับ
ก็มีความสุขมากๆนะครับที่ทำให้รวยสุขนะครับเกสิบผลิตกบนะครับที่มีผู้ชายนะครับเดินเจริญปลอดภัยนะครับสุขมากครับ
ไม่มารับพรไม่ถูกแล้ว ขอบคุณครับ
มีเรื่องอะไรกังวลใจหรือเปล่า
ไม่มี
ที่บ้านนะไม่มีแน่
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ไปให้ใครเข้าข้อมมา
ไอ้หนูตังด้วง
เชิญเจรจาเสด็จพ่อต่อที่
แววตามึงเศร้ากว่ากูอีกนะ ไอชาตรี
ทะเลาะกับเมียสิ
ไปให้ใครเขาค่อมมาเถอะ
เล่นลิเกไปเถอะ น่าจะเข้าบ้านไม่ได้กูคืนนี้
แอดเฟซมา
อ๋อ ขอเป็นเพื่อนเหรอ
เสด็จพ่อพะยะค่ะ หากแม้นว่าสิ่งที่กระหม่อมฉันมินทรา ทูลถามต่อเสด็จพ่อทำให้เสด็จพ่อต้องทุกข์ใจ กระหม่อมฉันไม่รู้ก็ได้นะพะยะค่ะเสด็จพ่อ
ไอ้ทาลูกพ่อ มันไม่ใช่ความผิดของเจ้าที่เจ้าจะอยากรู้เรื่องนี้ แต่เพียงแค่เจ้าถามถึงเสด็จแม่ มันก็เหมือนน้ำกรดมาลาดล้นหัวใจพ่อ มันเจ็บอยู่ข้างใน เปรียบเสมือนมีหอกสักพันเล่ม เข้ามาทิ่มเข้ามาแทงหัวใจของพ่อ มันทิ่มมันแทง มันเจ็บ เจ็บเข้าไปลึกสุดใจ
เรื่องเป็นยังไงล่ะพระเจ้าค่ะลองเล่าที่
มึงจะรีบถามทำไมกูนึกอยู่
แม่ยี่สิบปีก่อนเป็นยังไงพระเจ้าค่ะ
นิทรา
เสด็จพ่อพะยะค่ะ
พ่อจะเล่าให้เจ้าฟัง
มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นล่ะพะยะค่ะ
เมื่อ 20 ปีที่ผ่านมา ครานั้นกองทัพของไทยเหนือ ได้ยกทัพ หวังจะมาตีไทยใต้ แผ่นดินของเรานำไปเป็นเมืองขึ้น พ่อยกทัพออกไป รับศึกในครั้งนั้น มีจอมกษัตริย์เทพทัตและเทพทองนำกองทัพมา แต่กองทัพ ที่มันได้บุกมาทำร้ายแม่เจ้าแล้วก็พ่อ อยู่ภายใต้การนำทัพ ของอีรามินทอนและก็อีนาตยาลูก
เฮ้ย
รามินทรนาตยา
พ่อพยายามจะสู้ สู้กับมันแต่พ่อได้พลาดท่า แต่พ่อก็ไม่รู้ว่าแม่ของเจ้านั้น ติดตามพ่อไปในกองทัพ
เสด็จแม่เป็นยังไงล่ะพะยะค่ะเสด็จพ่อ
และแม่ เข้ามาช่วยพ่อจากคมดาบของไอ้รามินทนและก็นาตยาเลยเลยถูกถูกมันมันจับมันจับตัวไปได้
เร็ว
มึงด่าใคร
ไอ้ลามินทอนนั่นเนี่ยเร็ว
อ๋อด่าลามินทอนว่าเลว
รามินทน
เสด็จพ่อ
เพราะไอ้รามินทนกับอีนาตยามาจับตัวแม่ของเจ้าไป มันก็จับมัดแม่เจ้า ผูกไว้กับม้า แล้วก็ขี่ลากแม่เจ้าไปลูก
และย้
เฮ้ย
มึงด่าใคร
ำด่ามาไอ้ลามินทอน
โอ้ยด่ามาลามินทอน
มันมาลากเมียเจ้าเรา
พ่อพยายามจะช่วย พยายามจะร้องขอชีวิตแม่เจ้า แต่ไอ้รามิทอนและไอ้นาตยา มันมีจิตใจที่โหดเหี้ยมอำมหิต
ไอ้สัตว์ไอ้หีบ
มึงด่าใคร
ด่ามึงเนี่ยแหละ
เฮ้ย มึงไหน
ด่ามึงเนี่ย
เกี่ยวที่อะไรกูเนี่ย
ไม่เขียนหนวด
กูยังไม่ได้พูดเลยสักคำเลย
หายแต่งหน้าเป็นเค้กปลาช่อนเลย
แหมปันสิงห์บุรีมึงจะเอาเค้กมาชน
มันเป็นยังไงวะ
เดี๋ยวกูพาไปกิน
นิทราฟังคำพ่อให้ดีนะลูก เขาว่าการแก้แค้นยี่สิบปียังไม่สาย แม่ของเจ้าได้สิ้นใจกลางสมรภูมิรบ
เสด็จแม่
ด้วยน้ำมือของไอ้รามินทรแล้วก็อีนาตยาจำใส่ใจของลูกไว้ให้ดี
พระยาค่ะเสด็จพ่อ
ชีวิต มันจะต้องแลกกันด้วยชีวิต เจอไอ้รามินทรที่ไหน ให้ฆ่ามันที่นั่น
พระยาค่ะเสด็จพ่อ
เจออีนาตยาที่ไหน ให้เจ้าฆ่ามันที่นั่นนะลูก
รับด้วยเกล้าพระยาค่ะเสด็จพ่อ
ขอฝากด้วย
เหมือนโลกแยกแตกเปลี่ยง เป็นเสียงชิน
ไอ้นี่ไม่เคยแดกเค้กปลาช่อน
แทบสูญสิ้นพื้นลา และฟ้าน้ำ ถึงแผ่นดินกลบหน้าข้าทุกน้ำ ยังไม่เท่าถูกมันยาม สิ้นความเป็นคน กระหม่อมฉันจะต้องนำเลือดของมัน มาล้างพระบาทพระบิดาให้จงได้พะยะค่ะ
ขอฝากด้วยนะลูก ฝากเข้าพัก
ไปตามไป
ก้มลงกราบพระบิดา ด้วยหยดน้ำตาที่ดวงหล่น พ่อคงเก็บความเจ็บแค้นที่สุดแสน
ไอ้เลว
จะสับสน จะตามล่าพาหัวใจ จะตามมึงไปทุกแห่งหน อยากจะรู้ต้องดูให้ชัด
อยากจะรู้ต้องดูให้ชัด
ว่ามันเป็นสัตว์หรือว่าเป็นคน
ยกให้ลูกไปฆ่าพ่อกับแม่ฮะ
นั่นน่ะเสียนั่นน่ะเสีย
นั่นนะ
อีนาตยารามินทรมึงฆ่าแม่กู
จะบอกดีไหมเนี่ย
ไม่ ไม่ได้
ของกู
อารมณ์ทะลุเดือด อยากรู้ว่าเลือด มึงใส่เดือคน กูจะทนไม่ถอยท้อวันนี้กูขอ ดับเครื่องชน
ตายแน่
คนบางคนนิสัยแคบ แต่ใจมึงแสบยิ่งกว่าพริกป่น จะตามฆ่าดับอนาคต
จะตามฆ่าดับอนาคต
ต้องให้มึงหมดทั้งอิทธิพล อีนาตยารามินทรมึงกับกูมินทราอย่าได้อยู่ร่วมโลกกันอีกต่อไปเลยกูจะฆ่ามึง
ขโมย
เป็นความภาคภูมิใจของโลกนารายณ์
สะใจเว้ยวันเวลา ที่กูรอคอยมาถึงแล้ว ใช้ลูกไปฆ่าพ่อฆ่าแม่ไป นี่แหละเว้ยความต้องการของกู
ขอเดชะฝ่าพระบาท
อะไร
พระองค์กำลังทำอะไรอยู่รู้ตัวหรือเปล่าพระเจ้าค่ะพระองค์ปล่อยมันไปแบบนี้ ก็เปรียบเสมือนปล่อยเสือเข้าป่าปล่อยจระเข้ลงหนอง และถ้าสักวันมันรู้ความจริงว่าพระองค์ไม่ใช่พ่อ มันจะกลับมาฆ่าพระองค์นะพระเจ้าค่ะ
ไอ้ขุนศรีเรื่องนี้ใช่กูจะไม่คิด ถ้ามึงเห็นตรงกันกับกูมึงรีบตามมันไป ถ้าหากมันทำไม่สำเร็จ หรือมันคิดจะย้อนกลับมาแก้แค้นกู มึงก็จัดการเก็บมันซะ
รับได้เก้าเจ้าค่ะ
ไป
เค้กปลาช่อนมีจริงไหมพระองค์
เดี๋ยวกูพาไปกิน ไอ้เวรสงสัยจังเลยเค้กปลาช่อนน่ะ
ติดตามรับชม.